นี่ครับ วันนี้พริกไม่มี ไม่มีพริกแดง สวัสดีครับ ครัวบ้านๆ กับลุงบอยพากินพาเที่ยว ต้มหน่อครับ แล้วก็ต้มผักขี้หูด ต้มถั่ว หน่อนี่มันสุกอยู่แล้วครับ เอามาอุ่นเฉยๆ ครับ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะทำน้ำพริกกะปิครับ ทำน้ำพริกกะปิแบบแซ่บๆ อันนี้ก็จะเอาผักมาต้มก่อน เอาหน่อมาอุ่นก่อนครับ เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นเนาะ ก็เลยเอามาอุ่นก่อนครับ เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกะปิครับ นี่ครับผม แล้วก็อุ่นหน่อไม้แล้วก็ต้มผักเรียบร้อยครับ สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตำน้ำพริกกะปิครับ อันนี้ก็ปิดแก๊สเลยเนาะ โอเค ผักขี้หูด ถั่วฝักยาว แล้วก็หน่อ เราก็มาต้มเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตำน้ำพริกกะปิต่อครับ มาครับผม เราจะมาตำน้ำพริกกะปิกันครับ นี่ครับ ก็วันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ ใส่เป็นน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็ใช้กะปิตรายี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็มีมะนาว มีพริกขี้หนู มีกระเทียม แล้วก็มีมะเขือพวง ก็บะแขว้งครับ วันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาตำกันเลยครับ นี่ครับผม เราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปเลยครับ พริกขี้หนู กระเทียม ตำพริกขี้หนูกับกระเทียมก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามะเขือพวงลงไปตำนะครับ โขลกเลยครับ โขลกพอแหลกพอครับ ตำน้ำพริกกะปิเขาจะไม่ตำละเอียดนะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันจะเผ็ดมาก
อ๋อ
ยิ่งตำละเอียดยิ่งเผ็ดอะ แล้วแต่คนชอบเนาะ วันนี้ลุงบอยก็จะตำพอประมาณครับ หยาบๆ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เราก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลยครับ มะเขือพวงเราก็จะตำให้แหลกพอประมาณครับ นี่ตำเลยครับ ไอ้มะเขือพวงนี่ก็ปลูกเองครับ เก็บหลังบ้าน แต่ไม่ใช่บ้านที่ลุงบอยอยู่นะ ก็บ้านแม่ครับ
บ้านแม่ ไปหาซื้อไม่ได้ด้วย เรื่องของเรื่องวันนี้
ไปหาซื้อในตลาดไม่มีครับ เขาบอก แม่ค้าบอกว่าหายาก
บทจะมีเยอะก็เยอะไปหมดเนาะบทจะไม่มีตลาดก็ไม่มี
โอเคครับประมาณนี้ครับผมเราก็ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยครับ นี่ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บแบบ น่าเอาทำขนมเนาะ นี่ครับ น้ำตาลปี๊บที่แบบว่า น่าจะเป็นน้ำตาลใหม่เนี่ย
ตักน้ำต้มสุกใส่ในน้ำตาลนะพี่
เนาะ เหมือนน้ำตาลใหม่
คนเลีย มา
เราก็จะใช้เป็นน้ำต้มสุกนะครับในการ ละลายน้ำตาลหน่อยเนาะ
ค่ะ ใส่นิดนึงใส่น้ำอีกนิดนึง
นี่ครับ
โอเค
นี่ครับ ใส่ไปเลยครับเพื่อ ใส่น้ำตาลมันครับ แล้วก็ บดขยี้น้ำตาลให้มัน ทั่วๆกับพริกนะครับเดี๋ยวเราก็เอากะปิลงไป เราก็ปรุงรสในครกเลยนะครับ โอเค ได้ที่แล้วครับเราก็ เอากะปิลงไปเลย1ช้อน พอดีครับ นี่ครับ
อยากได้กะปิเหมือนตอนนั้นอะกะปิอันใหญ่ที่หนูซื้ออะ อยู่ที่นี่หาไม่ได้อะ อันนั้นคือแบบว่าโอ้โห ใหญ่มากเนาะกินเป็นปีเลยอะ
กินนานมากกับกระป๋องใหญ่ๆนะ
จ้ะ
นี่ครับ น้ำพริกกะปิมันรสชาติของมันก็คือจะออกแบบ เผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานเนาะ หวานนิดนึง
หวานนิดนึง
นี่ครับ มันหน้าตามัน ก็จะออกประมาณนี้ครับนี่ครับ
ผงนัวน้ำปลา
เราก็จะได้หน้าตาของน้ำพริกกะปิประมาณนี้ เราก็จะปรุงในครกไปเลยครับ นี่ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลย น้ำปลาก็ใช้ประมาณ กะเอาครับ สัก1ช้อนโต๊ะเนาะ นี่ ใส่ไปเลยครับ ใส่อีกสักหน่อยก็ได้ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ
ผงนัว
เราตามด้วยผงนัวครับ ผงนัวลงไป แล้วก็โคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากัน ถ้าชิมดูแล้วถ้ามันเค็มแล้วก็ เราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลามากนะ
มะนาว
อย่าลืมมะนาวนะครับใส่มะนาว มะนาวนี่ก็เป็นมะนาว ไอ้มะนาวแป้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ขายลูกละ5 บาทครับ บีบลงไปเลยครับ มะนาวหอมมาก
ยอมนะ ลูกละ 5 บาท แต่น้ำเยอะ น้ำเยอะ
เพราะว่า มะนาวบางอย่างก็น้ำไม่เยอะเนาะ เปลือกบางจริงนะ แต่น้ำไม่ค่อยเยอะครับ เราก็จะใส่มะนาวประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวชิมรสดูก่อน ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวชิมรสชาติดูก่อนนะครับ อื้อหือ อร่อยเลย เดี๋ยวเพิ่มมะนาวอีกสักหน่อยครับ นิดนึง เผ็ดเปรี้ยวหวาน กินกับหน่อไม้ต้มนะ อื้อหือ ผักต้ม แซ่บ แซ่บอีหลีครับ มาครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับ เราก็จะใส่น้ำต้มสุกหน่อยเนาะ ครับ ก็ตักใส่ถ้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้พริกไม่มี ไม่มีพริกแดงเลย พริกแดงมีน้อยเดียวครับ สีมันก็เลยออกประมาณนี้เนาะ แต่รสชาติอร่อยครับ รสชาติใช้ได้เลยครับ วางบนนี้เลยเนาะ
ยังไม่หมดเลยอะพี่ ข้างๆ
หน่อยนะ เสียดายมัน ทุกหยดมีค่า ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ น้ำพริกกะปิครับผม นี่ครับ กินกับหน่อไม้ต้ม กินกับผักต้มเนาะ นี่ครับ ฝากไว้เลยครับ
ยัง
เราทำอะไรต่อนะ เออ ลืมไปครับ ทอดปลาทูครับ
ปลาทูกับหมูทอด
เออ ปลาทูกับหมูทอด เดี๋ยวทอดปลาทูกับหมูทอดนะครับ นะครับ เราตั้งกระทะครับ ทอดหมูกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทอดหมูครับ หมูแดดเดียวครับ
อันนี้น้ำมันจากหมูที่เจียวไว้
วันนี้มีทั้งหมูทอดแดดเดียวแล้วก็ปลาทูทอดครับ
อันนี้หมูที่ทำเอาไว้นะคะ
อันนี้ทำเองนะครับ นี่ครับ หมักเอง เพิ่งตากแดดไปได้แดดเดียวครับ
แล้ว
แดดเดียวจริงๆครับวันนี้ครับ
เราก็มาแช่ตู้เย็นไว้มันก็ได้อยู่ เน้นติดมันเลยนะ เน้นติดมัน
โอเคครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดครับ เราจะตั้งน้ำมันแบบร้อนๆ เลยครับ แล้วก็เอาหมูลงมาเลยครับ
อันนี้ต้องปรับเป็นไฟ
ใช้ไฟประมาณไฟปานกลางนะครับ
กลางแล้วค่ะ เมื่อกี้ตั้งร้อน
หมูแดดเดียวครับ ทำเองครับ อยากกินก็ทำเองเนาะ ง่าย
ๆ ค่ะ ช่วงนี้แดดดี อบลมร้อนก็ได้นะคะ พูดถึงอะ ถ้าใครแบบไม่อยากทอดอะเนาะ วันนี้เราทอด
ถ้าอบลมร้อนอะ รสชาติมันก็จะอีกแบบหนึ่ง ทอดมันก็จะอีกรสชาติหนึ่งนะ
ไหนจะลองดู
มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองทำดูครับว่ามันเป็นยังไง แต่วันนี้เราใช้วิธีการทอดเอาครับ
เอาเนื้อด้วยเนาะ เยอะไหมอะ
พอก่อน
หรือว่ากระทะหนึ่งพอ อ่ะ อีกชิ้นหนึ่ง ไม่หมด อันนี้กับข้าวเยอะมากค่ะ
นี่ครับ หมูแดดเดียวครับ แล้วเราก็จะมีปลาทูครับผม นี่ครับ ปลาทูหน้างอคอหักสองตัวครับ
เนี่ย อุ่น
นี่ปลาทู แต่เราทอดปลาทูด้วยครับ โอ้
เอาไปยังคะ เอาแล้ว
เอาไปแล้ว วันนี้มีทั้งหน่อต้ม มีทั้งผักขี้หูดต้ม ถั่วฝักยาวต้ม มีมะเขือกรอบ มะเขือเปราะครับ
กลิ่นหอมมากอะ เร่งไฟหน่อยไหม
หมูแดดเดียวครับ วันนี้แดดเดียวจริงๆ แดดมันแรงมากเลยเนาะ มันแห้งเลยเนาะ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ รีบไปเลย มีข้าวเหนียวเนาะ
นี่ครับ พอเราทอดไปสักพักหนึ่งปุ๊บ น้ำมันหมูในตัวของเขาก็จะออกมาเนาะ นี่ครับ ตอนแรกน้ำมันหมูเรามีนิดเดียวครับ พอทอดไปสักพักหนึ่ง น้ำมันหมูมันออกมาแล้ว น้ำมันหมูกินดีนะเนาะ
ใช่
มันเป็นน้ำมันที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดีต่อสุขภาพ แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะ
ใช่ อย่ากินเยอะเกินไปครับ เดี๋ยวจะเป็นคอเลสเตอรอล
หอมมากเลยอะ
นี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ ข้าวสวยร้อนๆ นะ วันนี้เราจะกินกับน้ำพริกกะปิครับ น้ำพริกกะปิเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้รอหมูสุกกับปลาทูสุกครับ
แล้วหมูทอดแดดเดียวอะ ต้องติดมันด้วยนะ
มันจะได้ฉ่ำๆ ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันเนื้ออย่างเดียวมันแห้งไปเนาะ
มันแห้ง มันไม่อร่อย
มันแล้วแต่คนชอบอีกอะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่คนชอบครับ
บางคนเขาก็รักสุขภาพ เขาก็จะขอแห้งๆ
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ แล้วแต่คนชอบเลยครับ ชอบกินแบบไหนก็ทำกินแบบนั้น เพราะว่าคนเรากินไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ต้องคนกลัวมันกระเด็นแตก
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ครัวบ้านๆกับลุงบอยพากินพาเที่ยวนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันครับ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในการที่จะเจอคลิป
รับชม
รับชมคลิปต่อๆไปของช่อง ครัวบ้านๆกับลุงบอยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ นี่
กลัวมันแตกถ้าไม่คนอ่ะ
ต้องคนถ้าไม่คนมันแตก เพราะมันอยู่กับที่ไงมันถึงแตกแต่ถ้าเราคนตลอด
อ๋อ มุมมุม
มันจะไม่แตก
เสียวขา
ต้องระวังนะครับเวลาทอดอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะมันกระเด็นเนาะน้ำมัน
น้ำมันกระเด็น ซื้อเขาก็แพงนะคะหมูแดดเดียวเดี๋ยวเนี้ย
ต้องขายเป็นโลไหม
โลละ250โลละ180ถ้าหมูเกรดดีหน่อยก็200กว่าบาทเนี้ย
หมูมาเท่าไหร่เราเจอเนื้อเข้าไปเนาะ
อืม อันไหนที่เราพอทำกินได้นะคะวัตถุดิบเลือกเองได้ก็ ทำเองสบายใจกว่าเนาะ
ใช่ครับ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
ได้ค่ะ
ตู้เย็นก็ต้องตู้เย็นดีๆหน่อยครับ ถ้าตู้เย็นไม่ดีมันอาจจะทำให้เนื้อที่เรา
แยก
เอาไปเก็บไว้อะมันอาจจะเสียได้เนาะ
ใช่อันนี้หมูแช่เป็นเดือนยังเอาออกมานี่คือกุ้งยังสดอยู่เลยเนาะ เริ่มแล้วค่ะ
ต้องคนตลอดนะครับถ้าไม่คนมันจะแตกใส่เรา
นี่
ก็ดูครับดูสีเอาเกรียมๆก็พอได้ละ
เกียมเกียมซะหน่อย เบาไปนิดนึง
เพราะถ้าเร่งไฟแรงไปมันจะไม่สุกมันจะไหม้
เพราะว่าตัวหมูที่เราหมักเรามีทั้งซอสมีทั้งน้ำตาลมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ไอ้ที่ดำๆนี่คือซอสนะ
ใช่พวกซอส
ใช่ไหม นี่
หอมมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องเอาแห้งมากที่รัก
เอาไม่เอาให้พวกสามชั้นแบบสะดุ้งขดกว่านี้หน่อยนึง
ก็ เอาสักหน่อยก็ได้
หิวใช่ไหม
เพราะลุงบอยเริ่มหิวข้าวแล้วครับ
เนี่ยคืออาการหิวค่ะ แต่ไม่น่าจะแตกละทิ้งไว้ก่อนทีนี้ เพื่อให้หมูเขาคายออกก่อน
ใครที่กำลังกินข้าวกินน้ำ ตอนนี้นะครับก็ ดูคลิปลุงบอยไปนะครับ น้ำพริกกะปิครับวันนี้กินกับหน่อต้มครับ ตอนแรกว่าจะต้มไข่ด้วยโหไม่ไหวแล้วครับ
กับข้าวเยอะมาก
ทำข้าวหลายอย่างครับ เราได้ไส้อะไรนะยำไส้ตันมาด้วยเนาะ
ยำไส้ตันมา
ยำไส้ตันมาด้วยครับ
ส่วนวันนี้จะกินอันนี้ให้หมดเลยค่ะแกงขาไก่ที่เหลืออีกหน่อยนึง
แกงขาไก่ก็ยังเหลืออยู่
นี่เร่งไฟหน่อยนึง ทำไมถึงชอบทำกับข้าว
เพราะว่ามันถูกปากเรามากกว่า มันถูกปากเรากว่า มากกว่าที่เราไปซื้อกินครับ
แล้ววัตถุดิบเราเลือกเองได้ด้วยเนาะ
ใช่การที่ คือลุงมาลองมากับตัวแล้วครับว่าการซื้อกับข้าวกินเนี่ย
ไอ้ดีมันดีมันสะดวก
ดีครับมันง่ายมันสะดวกดี เราจ่ายเงินปุ๊บก็ได้กับข้าวมากินแล้วแต่ว่าการที่เรามาแกะถุงแล้วเทใส่ถ้วยแล้วเรากินเนี่ย
ใช่ค่ะ เอามาจะกินหมดไม่หมดเนี่ย
พอเรากินปุ๊บรสชาติมันไม่ถูกปากเรา
มันก็ไม่หมดแล้วมันก็เสียดาย
บางทีมันก็จืดบางทีมันก็หวานบางทีมันไม่ได้เลยครับบางทีโอ้โหสีสันน่ากินนะ ในถุงนั้นน่ะน่ากินแต่พอเราตักใส่ปากแล้วเรากินแล้วปุ๊บโอ้โหทุกอย่างมันรสชาติมันไม่ได้ครับ ก็เลยชอบที่จะทำกับข้าวกินเองมากกว่า
ก็เลย ที่สำคัญคือเราได้หลายมื้อ
นี่ครับ ใช่
อย่างแกงข่าไก่เงี้ยฟางชอบใช่ไหม
อืม
ทำทิ้งก็ได้วันสองวันอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อย่างหมูเงี้ยเราชอบติดมันเราชอบแบบนี้เราก็
อืม
เลือกวัตถุดิบที่มันแบบกินที่เราชอบอ่ะ
อืม ตัวลุงบอยก็จะชอบแบบแนวเกี่ยวกับแกงอ่อมลาบอะไรครับเพราะชอบมาก ชอบทำและชอบกิน เพราะชอบมาก รสชาติของเครื่องเทศมะแขวนอะไรพวกนี้ครับ แต่หมูพวกนี้เราก็สามารถทอดกับ
แต่ นานๆที
หมักกับมะแขวนก็ได้นะ
เหรอ
ใช่ หมักกับมะแขวนแล้วก็ไปตากแดด ตากแดดไว้แล้วก็เราก็มาทอดก็เหมือนหมูทอดมะแขวนอ่ะ
คือ พวก หมูทอดพวกเนี้ยนานๆทีเรากินเราไม่ได้กินกันบ่อยเนาะ
อืม อืม พอละที่รัก โอเคครับผมหมูเราก็เริ่มสุกละได้ทีละ
อ๋อใส่อันนี้ไป
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ถ้าให้ดีต้องมีเขาเรียกกระดาษอะไรนะกระดาษซับมันเนาะ
กระซับมันมีอยู่ที่บ้านแม่แม่ซื้อมาให้ลืมมา
ต้องมีกระดาษซับมันวางไว้ เพื่อมันให้มันดูดน้ำมันครับ
ใช่
มันจะได้
เนี่ย
น้ำมันจะได้แบบแห้งๆหน่อย
โหชิ้นนี้
นี่มันจะได้แห้งๆไม่มีน้ำมันติดมาก
อันนี้เราซับเอากระดาษซับเอา
นี่ เดี๋ยวตักใส่จานให้เรียบร้อยก่อนครับ นี่ครับผม หมูแดดเดียวของเรา หมูแดดเดียวทอดครับ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยทอดเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาทูต่อครับ
แป๊บนึงค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันออกจากกระทะ
ขอเคลียร์กระทะกัน
เคลียร์กระทะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวก็ทอดปลาทูต่อครับผม นี่ กินกับน้ำพริกกะปิครับวันนี้ครับ มาครับผม เราก็ทอดปลาทูต่อเลยครับใส่ปลาทูลงไปครับ วันนี้ทอดปลาทู2ตัว วันนี้กับข้าวเราเยอะมากครับ กินแบบให้
นี่มันมีปลา
อิ่มหนำสำราญไปเลย เอาลงไปอุ่นด้วยไหมล่ะ
อุ่นเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มีปลาเนี่ยเขาเรียกปลานิลนะปลานิลแดดเดียว
ปลานิลแดดเดียวอร่อยมากเลยเนี่ย
ปลานิลแดดเดียวเจ้านี้ไม่รู้ว่า
คุณลุงซื้อมา
อร่อยมากครับ น่าจะมาจากแถวอีสานที่ไหนขอนแก่นบ่
นู่นอีสาน อืม อร่อย
อร่อยมากไม่มีกลิ่นเหม็นเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ปลาทูของเราลงในกระทะเรียบร้อย เราก็ทอดไฟอ่อนครับทอดแบบกรอบๆถึงข้างในกินได้ทั้งตัวครับหัวมันอะไรมัน กินได้ยันก้างอ่ะ
บางคนชอบนิ่มๆเนาะ
แต่พี่ชอบแบบกรอบๆนะ
ใช่ไหม
ทอดแบบไฟอ่อนๆทอดใจเย็นๆนะค่อยๆทอดบางคนชอบแบบเนื้อนิ่มๆแกะตัวเนื้อปลาทูมาข้างในยังแฉะอยู่เลย
อ่า
พี่ไม่ชอบแบบนั้น
คลุกข้าวไงบางคนชอบแบบนั้นคลุกข้าวมันอร่อย
แล้วแต่คนชอบเนาะโอเคครับผมของเราขอทอดปลาทูให้สุกนะครับ
วายวายวาย มันเริ่มปอแปะปอแปะแล้วพี่ระวัง
มันแตกใจครับ
พูดอยู่
เดี๋ยวขอทอดปลาทูก่อนครับ โอเคครับผมปลาทูของเราทอดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับใส่จานครับ เอาครับผมมากินข้าวกินน้ำด้วยกันครับผม น้ำพริกกะปิผักต้มแล้วก็มีหมูแดดเดียวครับ แล้วก็มี
อันนี้ไก่ทอด
ไก่ มีไก่ทอดมี ผักมีหน่อไม้แล้วก็มีนี่ครับอาหารเสริมของเรา ยำไส้ตันครับผม
ยำไส้
อร่อยมากเรามาปรุงรสชาติเองครับแล้วก็มีปลาทู2ตัวครับ นี่ครับน้ำพริกกะปิ ครัวมากลุงบอยพากินพาเที่ยวครับฝากด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ